คุณผู้ชมครับวันนี้ผมก็มาดูบ่อปลาของคุณพ่อเวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่บ้านหนองชูงหมู่ 9 ตำบลเชื้อเพลิงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาดูบ่อปลาแล้วก็จะซื้อปลาไปด้วยนะฮะ ก็มีปลาดุกปลานิลปลาหมอปลาสลิด พื้นที่1 ไร่ สามารถเลี้ยงปลาได้ จำหน่ายได้ปีละเป็นแสนนะครับ อันนี้เป็น ธุรกิจแบบบ้านๆนะครับ จะสังเกตเห็นว่าจะมีถังน้ำนะครับเขาเรียกว่าน้ำแบบระบบบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับ ที่จะมีน้ำไหลตลอดเวลาที่จะ นำมาใส่สระ เลี้ยงปลาตรงนี้นะครับ
อันนี้ปลาสลิดกับปลาหมอเทศ
นี่ใส่นี่ใส่นี่
ปลาหมอเทศที่มันนั่นมัน คละกับหมอไทยนั่นแหละมันไม่โตแล้ว
อันนี้ก็มาดูปลานะครับ เพื่อจะนำปลาไปแปรรูปนะฮะ
ไปดูก่อนครับวันนี้หมด
คุณออส
วันนี้หมด
คุณออสดนธนวัฒน์ก็ขาประจำตรงนี้นะครับ
จะมีปลาดุกนะเอาปลาดุกไปย่างก็ได้
ปลาดุกก็50 บาทเอง
ปลาดุกเอาไปย่าง
วันนี้เสียโยงครับเท่าแก่โยง ก็จะมาเหมาปลา หมดสระเลยนะครับ
ไปทำน้ำจิ้มอร่อยๆย่างร้อนๆโอ้โหปลาดุก
เอาไปย่างดูดิ
เดี๋ยวปลาดุกอยู่
เดี๋ยวจะจับปลาช่อน
เดี๋ยวตาก็จะตักให้ดู
โอ้โหไม่ได้
ไม่ได้
จะ
ไม่ได้มันไม่มีปลา
คุณตาเวก็จะสาธิตวิธีการตักปลานะครับแต่ปลานี่เอามาใส่กระชังแล้ว
ขอให้ไป ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหมได้ไหมอุ้ย น่าโห โอ้ my god เอาใส่เลย
ปลาหมอปลาสลิด
อุ้ย ไม่
นี่ดูปลาสลิดสวยนะพี่มีแต่ไข่ด้วยนั่น
โอ้ตัวเมียไข่ทุกตัว
ไข่ทุกตัว
นี่ตัว
ที่มีบ่อบ้างไหมล่ะ
ตัวป้อมป้อมเนี่ยปองปองเนี่ยตัวผู้นะ
ได้ลองจับดู
ถ้าเป็นตัวเรียวๆยาวๆเรียวๆยาวๆแบบนี้เป็น ตัวผู้
จับมันก็จับไปสิเดี๋ยวมันกัดเอาก็ไม่รู้นะ
ไม่อยาก
บ่อเลี้ยงปลาบ้านหนองชูหมู่ 9ตำบลเชื้อเพลิงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ
โนนข้าวอันนั้นตักมาได้หรอก เฉย
นี่เสียยงก็จะมาเหมานะครับเหมาทั้งสระเลยนะครับไปทำอะไรครับแปรรูป
ปลาแดดเดียว
ปลาแดดเดียว
ปลาแดดเดียว ไปขายด้วย
ปลาแดดเดียว
ปลาสลิดนะครับ
ปกติเปิดร้าน
จะลองทำปลาส้มได้ไหม
ปกติเปิดร้านอยู่แล้วเนาะ โอ้ รอบนี้ได้เยอะ
โอ้สวยงาม
เป็น
เจีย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 เจริญเจริญ
น้องหมอไทย เจริญเจริญ
ตัวไหน
ปลาหมอตัวยาวๆปลาตัวเมียตัวผู้ไว้ไหน
พี่น่ารัก
นี่เรื่องจริง
นี่ปลาดุก
บ้านที่บ้านผมคนหนึ่งไปจับ
ปลาดุกยักษ์ก็มีนะครับปลาดุกยักษ์โอ้โหตัวใหญ่มากเลย
ไอ้เขาลงแขกจับไอ้เราขายเหเนาะไปจับไอ้นี่เนี่ย
ตัวหนึ่งเป็นโล
ไอ้ไกลๆนี่เหรแล้วมันติดกับเหเนี่ยแล้วไปกัดไง
โอ้
พอมันหลุดจากเหมันก็เข้าไอ้คอหอยเลยมันติดอยู่ที่คอหอยพอดีขึ้นจากน้ำไม่ทันเรียบร้อยเลย
ปลาสดๆนะครับปลาสดๆปลาหมอปลาสลิดปลาดุก ปลากระป๋องก็มีนะครับในร้าน
ร้านมีปลากระป๋อง ซื้อไปกินไปกินไป